สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu Mu X Perspective ในวันนี้ครับ เรายังอยู่กับดรประสิทธิ์ CEO หมื่นล้าน แถมยังเป็นนักธุรกิจที่ใจบุญอีกด้วยนะครับ เรามาชมกันต่อครับ กับการตามรอยพระพุทธเจ้ากับสถานที่ เจ็ด แห่งที่พระพุทธองค์ทรงเสวยวิมุตติสุขตลอด เจ็ด สัปดาห์หลังจากที่พระองค์นั้นได้ทรงทำการตรัสรู้ที่พุทธคยาประเทศอินเดียนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับเรากำลังจะเข้าไปดูแท่นวัชระอาสน์ซึ่งจุดนี้ครับบอกได้เลยว่ายากมากจะมีโอกาสได้เข้าไปดูใกล้ขนาดนี้นะครับ
อะไรพูดไทยได้ด้วย
สอง ฮะ
พูดไทยได้ด้วยเหรอ
พูดได้หมดได้หมดตั้งแต่หัวแถวไปถึงท้ายแถวพูดได้หมดเลย
อะไรนะสามหกร้อยเจ็ดสิบรูปี
อันละสี่สิบสามพวงร้อยเจ็ดสิบ
สี่สามสิบสองแพงกว่าสิ
โอเค ป่ะเป็นการขายอย่างฉลาด เท่าไหร่แล้วนะ
ร้อยบาท
ร้อยบาทจาก
ร้อยบาทหรือร้อยรูปี
ตะกี้ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยโอ้ร้อยบาทก็สองร้อยสองร้อย
คือด็อกเตอร์มาที่นี่
บ่อยมากเฉพาะครึ่งปีนี้ก็สิบหกครั้งแล้ว ไปร้อยรูปี
จะเข้าไปเหรอ บอกว่าเขาจะช่วยถือ จะช่วยถือเดินเข้าไปข้างใน อยู่จะว่าไปเหรอ อ่า เดินไป
ไม่ไม่ต้องก็ได้ ให้เขาสามสิบก็ได้อ่ะ ซุปเปอร์แบบนี้
ที่ด็อกเตอร์มาบ่อยจนรู้จักชื่อสุนัขที่นี่แล้ว
มา ไม่ครับเป็นเขาไม่สบายพอไม่สบายแล้วก็ก็ให้อาหารเขา
ครับ
จนเขาหายพอเขาหายเสร็จแล้วเขาจะรู้สนิทกันสนิทกันระดับหนึ่งแต่เขาเป็นหมาที่อยู่ในนี้ครับ
อ๋อ
ซุปเปอร์มานี่เลย
เออ สนิทมาก
ซุปเปอร์มานี่
เออ น่ารัก
ครับ รู้จักหมด
นี่รู้จักหมดทั้งวัดเลย
ช่างวัดไปเราไปข้างล่างกันซุปเปอร์ตามด้วยใช่ไหม เดี๋ยวเราไปใต้แท่นวัชระอาสน์กันก่อนดีกว่าไหมครับ
ครับ
นี่คนนี้เป็นคนที่วาดรูปทุกวันเลยเขาขายรูปละสองพัน
เนาะสองพันรูปีเหรอ
เอ๊ะเขาน่า ใช่
วันละรูป
no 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 four day or three days finish one paper five day
five day โห รูปหนึ่งห้าวัน
ใช่รูปหนึ่งห้าวันเขาก็จะนั่งวาดรูปทุกวันนะครับ
นี่เขาทำอะไรกันครับ
คนนี้ก็คือนั่งสมาธิแบบทิเบตนะครับคือการใช้ข้าวสารและข้าวสารมาทำแบบนี้นี่คือการทำสมาธิอีกแบบหนึ่งของคนที่เรียกว่าทิเบตนะครับ
อ๋อ นี่คือแท่นที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้
ที่ เรียกว่าใช่ครับเรียกว่าแท่นวัชระอาสน์เดี๋ยวเราจะวางผ้ากัน กัน
หุยต้นโพนี้ใหญ่มากเพราะต้องอยู่มาแล้วอย่างน้อย
ใช่ครับ
สองพันห้าร้อย ปี
ก็คืออาจจะ สองพันห้าร้อย ปีแต่กลายเป็นหน่อมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงหนึ่งก็คือโดนทหารมาทำลาย
ครับ
ที่ต่างศาสนานะฮะช่วงหนึ่งโดนพระมเหสีของเจ้าชายอโศกเพราะพระเจ้าชายอโศกจะมาที่นี่บ่อย และจะรักที่นี่มากพอมาเสร็จก็เอายาพิษมาวางวางวางจนต้นโพตายแต่
พระมเหสีเอามาวาง
แต่พระมเหสีของเจ้าชายอโศกเพราะเจ้าชายอโศกรู้เข้าก็เลยโกรธ มเหสีแต่ก็ยังมีหน่อเอานมมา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 ราดที่หน่อหน่อหน่อก็โตขึ้นมาอีก
เดี๋ยวเราไปดูจุดที่สองกัน
จุดที่สองกันนะครับผม
อ่ะมาครับ จุดที่สองนี้คือจุดที่พระพุทธเจ้าท่านมา
ครับผม
ทำการมองย้อนอดีตใช่ไหมครับ
คือมองไปที่ ต้นศรีมหาโพธิ์นะฮะแล้วก็ขอบคุณต้นศรีมหาโพธิ์ที่เกิดมาพร้อมกับท่านแล้วก็ดูแลปกปักรักษาท่านตลอดเวลาแล้วก็เหมือนกับขอบคุณต้นโพธิ์ก็ก็การเพ่งดวงตามองที่ต้นโพธิ์เป็นเวลาเจ็ดวัน
ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นางสุชาดาได้นำข้าวมัทุปายาตคือข้าวที่หุงด้วยนมโคไปถวายนะครับเนื่องจากนางสุชาดาเห็นพระพุทธเจ้าท่านมีรัศมีแผ่ออกมาจากพระวรกายนางจึงเข้าใจว่าเป็นรุกขเทวดานั่นเองครับ
นี่คือทำแบบเดียวกันกับนางสุชาดาใช่ไหมครับ
ใช่แบบเดียวกัน ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอถวายข้าวยตุพายาต
ขอถวายข้ามัทุปายาต
ถวายข้าวมัทุปายาต
แด่พระองค์
แด่พระองค์
แด่พระองค์ ตอนที่มาที่จุดที่สองมันทำให้ด็อกเตอร์มองย้อนนึกถึงอดีตแบบเดียวที่พระองค์ท่านทำเปล่า
ก็ทุกๆครั้งที่ได้มาที่นี่หนึ่งในสิ่งนั้นเราก็ทำคือเรานั่งสมาธิหรือทำบุญกุศลเสร็จแล้วก็นึกถึง พ่อแม่ครูบาอาจารย์นึกถึงเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่คุ้มครองดูแลเราแล้วก็อธิษฐานบุญกุศลที่เราทำให้พ่อแม่คนที่เรารักครูบาอาจารย์ครับแล้วคนที่ดูแลให้เรามีทุกๆวันนี้ไปก็คือเป็นการขอบคุณเราไม่ได้มาจุดจุดนี้ไม่ใช่มาที่นี่อย่างเดียวแม้กระทั่งอยู่กรุงเทพเราก็เลยนึกถึงคุณของพ่อแม่บิดามารดามาโดยตลอดนึกถึงคุณคนที่รักเรามาโดยตลอดนะครับแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรามีวันข้างหน้าที่ดีเพราะว่าการเคารพหรือการรักหรือคำว่ากตัญญูเนี่ยเป็นคุณสมบัติของคนรวยที่มีคุณภาพเป็นคุณสมบัติของคนดีที่มีความสุขระยะยืนครับ
ตอนเด็กๆด็อกเตอร์เริ่มสนใจเรื่องของธรรมะเรื่องสนใจเรื่องของ ไฟแนนซ์ หรือว่าเรื่องของตลาดหลักทรัพย์ตลาดหุ้นได้ยังไงครับ
ตอนเด็กเนี่ยเราเป็นคนที่ไม่ใช่เป็นคนโชคดีสักเท่าไหร่นะพ่อแม่ก็ไม่ค่อยถามว่าฐานะมีไหมถือว่าระดับกลางนะครับก็คือมีบ้านเช่าเล็กๆหลังเดียว
ภูมิลำเนาเกิดอยู่ที่
หาดใหญ่ครับเกิดที่หาดใหญ่ใช่ครับ
หาดใหญ่ เป็นคนใต้
คนใต้เกิดที่นั่นหาดใหญ่
เกิดมาในครอบครัวคนจีนเขาดูแลยังไง
ครอบครัวคนจีนถ้าเกิดเป็นลูกผู้ชายเนี่ยถือว่าในอดีตถือว่าเป็นคนโชคดีแล้วก็ถือว่าโชคดีเพราะว่าพ่อแม่
ใช่เคยได้ยินว่าเขาอยากให้ ลูกชายสืบสกุลต่อเขาเลยให้ความสำคัญกับลูกชาย
ถูกครับ ครับพ่อก็ยังเป็นคนที่รักลูกผู้ชายมากกว่าลูกลูกผู้หญิงเพราะเขามองว่าคนนี้คือคนที่ดูแลครอบครัวไปต่อไปจากจากเขาจากเจเนอเรชันถัดไปก็ดูแลกันมาอย่างดีดูแลทนุถนอมอย่างดีแล้วก็คอยสอนเขาไปเรื่อยๆแต่เราอะไม่เหมือนพ่อเราบอกว่าพ่อทำไมไม่ดูแลพี่บ้างอะพี่สาวอะไรไม่ได้เรียนหนังสือนะพ่อตอบบอกว่าเขาต้องแต่งออกนะพี่ชายเนี่ยต้องเลี้ยงลูกนะเหรอแล้วเราเราแล้วทุกๆครั้งเราก็จะเห็นความต่างมีอยู่ครั้งหนึ่ง เรากลับบ้านมาแล้วก็เปิดฝาชีแล้วเราอยากกินชิ้นนี้เราจะกินไก่บอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ของพี่ชายเราบอกว่าเหรอถามว่าเราเสียใจไหมก็เสียใจนะเฮ้ยทำไมต้องดูแลพี่ชายคนนั้นอย่างดี เราก็หันกลับไปเราบอกว่าวันนี้เราจะต้องชนะพ่อเราจะชนะเราจะต้องชนะพี่ชายเรา
และการหาหนทางเอาชนะใจคุณพ่อคุณแม่ของดรประสิทธิ์เพื่อหวังจะทำให้คุณพ่อคุณแม่นั้นรักพี่สาวของเขามากยิ่งขึ้นจะเป็นวิธีไหนติดตามชมกันช่วงหน้าครับ